เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบห้านาฬิกาสองนาทีโฆษกรัฐบาลแจงนายกรัฐมนตรีโยนวิษณุดูกฎหมายตีความดำรงตำแหน่งแปดปียินดีพลังประชารัฐเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีบอกไร้ปัญหากับพรรคประชาธิปัตย์ย้ำยังไม่ปรับครม.รัฐมนตรีพรรคร่วมยังทำงานปกติขณะยึดกฎหมายหากมีการเคลื่อนไหวชุมนุมช่วงเดือนตุลาคมพร้อมสั่งติดตามสถานการณ์น้ำใกล้ชิดจ่อลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเจ็ดตุลาคมนี้ สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีไตรสุรีเผยครม.เห็นชอบพัฒนาโรงเรียนมัธยมระดับตำบลเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยประจำเขตตรวจราชการของสำนักนายกรัฐมนตรีหกเขตเพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีณัชชามองสัญญาณยุบสภามีตลอดเวลารัฐบาลมีปัญหาต่อเนื่องข้ามหัวพรรคร่วมรัฐบาลย้ำจุดยืนพรรคก้าวไกลชูพิธาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีสรท.เชื่อส่งออกปีนี้โตร้อยละสิบสองห่วงค่าระวางเรือสูงตู้ขาดยาวถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โควิดยังหนักในต่างจังหวัดมีผลต่อการผลิต ล่าสุด สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีพื้นที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาบ้านท่าทรายอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทน้ำยังท่วมนานกว่าสัปดาห์ขณะคุณยายวัยแปดสิบสี่ปีโอดเดือดร้อนใช้ชีวิตลำบาก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup